แต่นักเรียนเต็มแล้วถ้ามีบัตรนี้อาจจะได้อยู่อันนี้มันมีบัตรมาได้
เด็กและเยาวชน 5 คนจากครอบครัวธนศรีโชคในอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ถูกโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ปฏิเสธไม่ให้เข้าเรียน เพราะทั้งหมดไม่มีเอกสารราชการยืนยันตัวตนว่าเป็นคนสัญชาติไทย หรืออาศัยอยู่ในประเทศไทย 3 คนเป็นลูกของนายวันนา อีก 2 คนเป็นลูกของนายไทย ทั้งสองเป็นพี่น้องกัน มีสัญชาติไทยทั้งคู่
ครับ ให้
แต่นายวันนาและนายไทยไม่ได้พาลูกๆไปแจ้งเกิด ทำให้ทั้ง 5 คนตกหล่นจากทะเบียนราษฎรไทย มีสถานะเป็นคนไร้รัฐ ไร้สัญชาติ ปัจจุบันครอบครัวนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์สัญชาติไทย ซึ่งอาจใช้เวลานานหลายเดือน ขณะที่ปีการศึกษา 2566 กำลังจะเปิดในไม่กี่วัน นั่นหมายความว่าเด็กกลุ่มนี้อาจไม่ได้เข้าเรียนในปีการศึกษานี้
ไม่ได้เรียนก็มันก็จะลำบาก เพราะว่าไม่ จะตกต่ำตกย่อยไปเรื่อยๆครับ จะได้เป็นเหมือน พ่อของตัวเองนี่ครับ ต้องทำงานรับจ้างไปทุกวันทุกวันแบบนี้ ถ้าเก่งหนังสือก็ มันก็จะได้อยู่ความสุขก็สบายครับ
นี่เป็นผลจากการประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ระบุให้โรงเรียนในสังกัด ซึ่งทั้งหมดอยู่ในอำเภอติดชายแดนไทยเมียนมา จำกัดจำนวนการรับเด็กไม่มีสัญชาติไทยเข้าเรียน รวมถึงห้ามไม่ให้รับเด็กจากพื้นที่พักพิงชั่วคราว หรือศูนย์อพยพ และเด็กข้ามชาติเข้าเรียน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ระบุถึงสาเหตุการออกประกาศ ว่าเพื่อแก้ปัญหาบุคลากรครูไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน
ถ้าเราเปิดเรียนเนี่ยปัญหาก็คือครูขาดในขณะที่นักเรียนเพิ่ม และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในปีการศึกษา 6 เนื่องจากว่ามีการเปิดชายแดนนะครับถ้ามีเด็กเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยปัญหาก็คืออาคารสถานที่ที่เรามีอยู่เนี่ยไม่เพียงพอ ห้องเรียนไม่เพียงพอ คุณครูที่มีอยู่และเรายังหาทดแทนไม่ได้ ก็จะไม่สามารถสอนนักเรียนที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นได้ ฉะนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมาคัดกรองหน่อย เพราะว่าถ้าไม่คัดกรองแล้วปล่อยให้เด็กเข้ามาเป็นจำนวนมากก็จะเป็นปัญหาในการจัดการศึกษา แทนที่จะได้คุณภาพอาจจะทำให้เด็กสูญเสียโอกาสได้
ในการที่เขากำหนดว่าเด็กที่ไม่มีสัญชาติเด็กไร้รากเหง้าเนี่ยถ้าเป็นชั้นอนุบาลสมัครได้ปีละไม่เกิน30คนแล้วถ้าเป็นประถมมัธยมไม่เกิน40คนปัญหาก็คือถ้ามีเด็กจำนวนมากกว่า30คนและ40คนที่อยู่บริเวณนั้นล่ะ เขาก็ไม่ได้รับการศึกษาสิ มันก็จะกลับไปประเด็นเดิมว่า 1คุณก็ปล่อยให้เด็กพวกนี้โตมาโดยไม่มีคุณภาพไม่ได้รับการพัฒนา 2การกระทำของคุณนี่เป็นการเลือกปฏิบัติ เมื่อเขายังไงเขาก็ต้องอยู่ประเทศไทยอ่ะ อันนี้ถ้าพูดถึงผลประโยชน์ของประเทศไทยนะ คุณจะปล่อยให้เขาเติบโตมาโดยไม่มีการพัฒนาเนี่ยไม่ได้ครับเพราะว่าเขาจะเป็นพลเมืองที่มีปัญหาไง แล้วก็กลายเป็นภาระของประเทศไทยเองในการแบกรับ ปัญหาตรงนี้
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่คลินิกกฎหมายโรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตากเคยสำรวจพบเด็ก 23 คนจากพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบบ้านนุโพอำเภออุ้มผางจังหวัดตากถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเรียนเพราะประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เช่นกัน ปลัดอำเภอหัวหน้าพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบบ้านนุโพให้ข้อมูลว่าตามกฎหมายผู้มีรายชื่อในพื้นที่พักพิงชั่วคราวจะออกนอกพื้นที่พักพิงไม่ได้เด็กทุกคนต้องเรียนในสถานศึกษาที่องค์กรพัฒนาเอกชนจัดให้ภายในพื้นที่พักพิงชั่วคราวเท่านั้น ปี 2554 ประเทศไทยเคยแถลงต่อองค์การสหประชาชาติว่าไทยให้สิทธิ์เด็กทุกคนได้เรียนในโรงเรียนของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลายโดยไม่คำนึงถึงสถานะและสัญชาติของเด็ก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดตากขณะนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าไทยยังคงจุดยืนเช่นนั้นอยู่หรือไม่ อาทิตย์ โชติสัจจานันท์ ThaiPBS รายงาน